สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ รับไว้เป็นพลังงานดีๆในทุกๆวันนะคะ เข้ามาส่อง เข้ามาดูว่าพลังงานเขาเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นรับไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจแล้วก็ความสุขให้กับเรา เพราะว่ามันไม่ได้เป็นผลดีหรือว่าผลเสียอะไรกับใคร มันได้ความรู้สึกดีกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นรับไว้เป็นอะไรดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เข้ามา support ที่กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ Random ของเรานะคะ EP นี้ EP ที่ 42 นะคะ กับคอนเทนต์นะคะ ปาฏิหาริย์แห่งแรงอธิษฐานของคู่แท้ที่รอคอยนะคะ เป็นความรู้สึกนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่อยากจะได้เข้ามาพูดเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้นะคะ แล้วก็ความรู้สึกพลังงานภายในจิตใจหรือว่า energy อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ต้องการสื่อ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ บางท่านอาจจะได้เจอแบบนี้ความรู้สึกนี้ก็ได้นะคะ เผื่อเรามีพลังงานที่ตรงกันนะคะ แล้วก็ทอยลูกเต๋าเหมือนเดิม แล้วก็ Romance Angels เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่า ปาฏิหาริย์แห่งแรงอธิษฐานของคู่แท้ที่รอคอยนะคะ ของทุกๆคนนะคะ ให้ทุกๆคนได้เจอปาฏิหาริย์แห่งแรงอธิษฐานนะคะ เพราะว่าทุกคนอธิษฐานแล้วก็เรียกร้องคนที่ใช่นะคะ โซเมทที่เรารอคอยนะคะ รักแท้จริงๆ คู่แท้จริงๆ เพราะว่าไม่มีใครอยากเจอคนที่เข้ามาทำให้เราร้องไห้เสียใจนะคะ มีแต่เรื่องหวาดระแวงนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งแรงอธิษฐานของคู่แท้ที่รอคอย คุณอาจจะได้พบเจอกับเขานะคะ มาชาติหลายชาติแล้วก็ได้นะคะ The Moon นะคะ ราชาดาบนะคะธาตุลมนะคะ Strength สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะได้พบเจอธาตุลมนะคะ หรือได้ทุกธาตุเลยนะคะ แล้วก็คุณเป็น Queen of Wands นะคะ ตัวตนของคุณธาตุไฟเขาธาตุลมนะคะ สี่ไม้เท้า ไพ่สวยงามมาก หนึ่งถ้วย ราชาถ้วยค่ะ The Magician สวยงามนะคะ The Sun The Death ขออีกหนึ่งใบขยาย The Death นะคะ The World ปาฏิหาริย์แห่งแรงอธิษฐานนะคะของคู่แท้ที่รอคอย นะคะ คุณจะได้พบเจอกับใคร ที่เป็นคนธาตุลมหรือธาตุน้ำนะคะธาตุไฟหรือได้ทุกธาตุนะคะ เพราะว่าเป็นแรนดอมพลังงานรวมเนาะ เอาเป็นว่าได้ทุกธาตุละกันนะคะ เป็นคนต่างถิ่นนะคะ The World นะคะ ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษา มีความต่างจากคุณในเรื่องของอายุ power นะคะ คุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกว่าก็ได้ เพราะตัวตนของคุณเป็นราชินีไม้เท้านะคะ คุณเป็น Queen of Wands นะคะ เป็นคนธาตุไฟ และเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมากๆเลยนะคะ มีความอีโก้เหมือนกัน มีความพราว มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นระดับผู้นำก็ได้ คือคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง เป็นสาวมั่น หรือเป็น working woman ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆเลยนะคะ จะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ ต้องทำ ทำและทำจริงนะคะ พูดจริงทำจริง แต่งตัวนะคะ มีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นบุคลิกภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดจานะคะ น่าเชื่อถือ พูดจาน่าฟังมากๆ เพราะว่าบุคลิกตัวตนของคุณเป็นคนที่ มีบุคลิกภาพดี แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะ คุณใจร้อนเหมือนกันนะคะ คุณเด็ดเดี่ยวเหมือนกัน และคุณก็สามารถตัดจบหรือว่าเชิดนะคะ กับสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจได้ แน่นอน เพราะว่าคุณมั่นใจในตัวเอง มั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองทำและทำถูกต้องนะคะ ทุกอย่างต้องถูกต้องตรงมาตรงไปแล้วก็เปิดเผยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านนะคะ ความรักความเจ็บปวดซ้ำเศร้ามาก่อนมากๆก็ได้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็ต้องผ่านเรื่องราว ความเจ็บปวดเสียใจมามากมายเหมือนกันนะคะ เขาเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นธาตุลม มีเหตุผลมีความเป็นผู้นำนะคะ ใช้เหตุผลสุดๆเลยทีเดียว มีความใจเย็นด้วย ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์ และ The Magician เป็นคนที่ฉลาดมากๆ ฉลาดรอบรู้นะคะ แล้วก็ฉลาดที่จะ มีวิธีทดสอบหรือว่าวิธีดูใจหรือสามารถที่จะดูตัวตนคุณออก ถ้าเขาไม่แน่ใจนะคะ ในเรื่องของคำพูด การกระทำ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้โชว์นะคะ ความเป็นตัวตนของคุณออกมา ความจริง ความที่เป็นเราจริงๆออกมานะคะ จะไม่มีการเฟก จะไม่มีการโกหกซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม มีความรู้ มีความสามารถมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี เป็นคนที่มีความโรแมนติกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นราชาถ้วยถูกไหมคะ มีความโรแมนติก น่ารักนะคะ แล้วก็อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ เขาอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่เขาเด็กกว่า ถ้าเขาเด็กกว่าคุณ เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีความเป็นเด็ก friendly อบอุ่นดูดี และเป็นคนที่ให้คำปรึกษานะคะ ในเรื่องของความรักได้ดีทีเดียว เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจเย็น แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่แตกต่าง หรือมุมมองที่แปลกจากคนอื่น หรือว่าให้คำปรึกษานะคะ ในด้านอื่นๆให้กับผู้คนได้ ให้คนรอบข้างเขาได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นคนที่ดูดี แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ รู้สึกว่าเป็นคนที่อบอุ่น ใครที่เข้ามาพูดคุยปรึกษาเขา เขาก็จะให้ คำแนะนำนะคะ ดีๆกลับไป นะคะ หรือว่าจะเป็นธาตุไฟก็ได้นะคะ อย่างที่บอกได้ทุกธาตุ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องราว หน้าที่การงาน หรือว่าเรื่องราวของตัวเอง ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ จนมีความเป็นผู้นำ จนไต่เต้าได้ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนที่มีความคิดต่างนะคะ อาจจะเป็นคนไทยที่ทำงานต่างประเทศ หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ระหว่างต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ และเป็นความรู้สึกของการได้แต่งงานอย่างแน่นอน เพราะว่าขึ้น4ไม้เท้าขึ้น1ถ้วย เป็นความรู้สึกใหม่ๆ The Moon นะคะ ไม่ต้องอึดอัดไปสิ่งใดที่มัน มีความห่างกันเกิดขึ้น มีความมีทางไกลเข้ามาทำให้รู้สึกว่าต้องพิสูจน์จิตใจซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงนะคะ The Death เขาจะต้องกลับมาเจอกับคุณ แล้วก็ต้องได้แต่งงานกับคุณ แล้วก็พาคุณไปอยู่ในประเทศของเขาแน่นอน หรือเขาจะต้อง move มาประเทศของคุณ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทั้ง The World ทั้ง The Sun เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าปาฏิหาริย์นะคะ แห่งแรงอธิษฐานของคู่แท้ที่รอคอย คุณได้รอคอยแล้วก็ได้อธิษฐาน มาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วว่าคุณจะได้พบเจอกัน เมื่อไหร่ที่คุณได้พบเจอกันนะคะ คุณจะตกหลุมรักซึ่งกันและกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ และถึงแม้คุณจะมีความรู้สึกว่าได้แต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง มันจะเป็นอะไรที่ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์ แต่บางท่านนะคะ ก็จะเจอ2วัน เจอ1วัน เจอไม่กี่วันก็ได้แต่งงานกันแล้วนะคะ บางท่านนะคะ เจอกันวันแรกก็คุยเรื่องแต่งงานกันแล้ว แต่ก็บางท่านมีเรื่องพิสูจน์ใจกันอีก มันก็เป็นอะไรที่หลายๆ สตอรี่เรื่องราว time frame ของคนเราไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น นี่คือบุคคลที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากๆเลย คุณจะได้แต่งงานแน่นอน และจะได้มีลูกกับเขาด้วยนะคะ The World ได้โยกย้ายประเทศ ได้โยกย้ายสถานะ ได้โยกย้าย ความสัมพันธ์นะคะ ไปสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณอาจจะไม่พบเจอ ไม่เคยพบเจอแบบนี้มาก่อนนะคะ วันแรกคุณจะรู้สึกว่ามีความประทับใจในเรื่องราวของคนสองคนแน่นอน เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าประทับใจซึ่งกันและกันชื่นชอบซึ่งกันและกัน ใครคนใดคนหนึ่งจะไม่กล้าที่จะแตะต้องนะคะ ทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียใจหรือว่าร้องไห้เลยนะคะ เพราะเขาจะรู้สึกว่าต้องปกป้อง ต้องทำให้เขาคนนั้นรู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกดีให้ได้ เพราะว่าเขาคนนั้นอยากที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาเรียนรู้เข้ามารู้จักให้มากขึ้น เพราะว่าเราจะต้องใช้ชีวิตด้วยกัน เราจะต้องรู้และเห็นทุกสิ่งทุกอย่างของกันและกัน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น Strength เขาจะมีคุณอยู่ในหัวใจแต่เพียงผู้เดียว แม้ว่าห่างแค่ไหน อยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม เขาจะมีความอึดอัดในความคิดถึงคุณมากๆ เพราะว่าภายในใจเขาจะไม่สามารถที่จะเหลียวมองใครได้อีกเลยนะคะ เขาจะรู้สึกว่าหยุดอยู่ที่คุณ Strength คือการหยุดอยู่ คุณเป็นคนที่ เป็นคนสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หนึ่งในใจของเขาตลอดเวลานะคะ คุณเป็นดั่งรักชั่วนิจนิรันดร์ เพราะว่าเป็น infinity ด้านบน คุณเป็นเจ้าหญิง คุณเป็นเจ้าชายนะคะ เป็น จากนี้นะคะ now and forever นะคะ จะมีแต่คุณเท่านั้นเป็นชั่วรักนิรันดร์ นั่นคือปาฏิหาริย์แห่งแรงอธิษฐานที่รอคอย ที่คุณรอคอยว่าจะได้มาได้สุขสมหวังกันในชาตินี้ และเป็นรักนิรันดร์ตลอดไป ถึงแม้ชาตินี้คุณจะรู้สึกว่าได้สมหวังได้แต่งงานกันแล้ว ก่อนที่จะหมดลมหายใจนะคะ จากชาตินี้ยังไง คุณก็จะต้อง ได้คุยกัน ได้อธิษฐานกัน ได้มีแรงอธิษฐานในชาตินี้เพื่อที่จะได้เจอกันอีกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ยังไงคุณจะได้แต่งงานกับคนที่ฉลาด มีความรู้ มีความสามารถ และมีความมั่นคงมากๆ มั่นคงทั้งความรู้สึกการกระทำแล้วก็คำพูด เพราะว่าเขาจะมีแต่คุณคนเดียว ไม่ทำให้คุณเสียใจหรือว่าร้องไห้ ถ้าเขามีเรื่องอะไรก็ตาม เขาจะรีบเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีแต่ความสุข รอคอยที่จะกลับมายังไงก็รอคอยที่จะได้เข้ามาแต่งงาน เข้ามาทำอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายและก็ตามประเพณีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมั่นคงแต่เพียงผู้เดียว ทั้งมั่นคงทั้งโรแมนติก เพราะว่าถ้าเขา Strength นะคะ ถ้าเขามีอำนาจ ดูมีอำนาจ ดูมีความเป็นผู้นำ ดูมีความอีโก้ มีความ proud แค่ไหน เขาจะต้องหยุดความอีโก้นั้นลง แล้วก็อยู่ใต้อำนาจของคุณแต่เพียงผู้เดียวเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ คุณจะรู้สึกว่าหัวใจคุณพองโตมากๆ แค่สายตาที่เขามองมานะคะ ที่มีความวิ้งวิ้ง แล้วก็รอยยิ้มที่เฝ้ามองแต่คุณ คุณจะรู้สึกได้ และคุณจะสัมผัสความรู้สึกนั้นได้นะคะ ตลอดเวลาเลย แม้กระทั่งที่คุณห่างไกลกัน ที่คุณไม่ได้คุยกัน คุณก็จะรู้สึกว่า ยิ้มอยู่ภายในใจได้ตลอดเวลา เพราะว่าการกระทำที่เขาแสดงให้เห็นว่าเขาจริงจัง จริงใจจริงๆ มันประทับอยู่ในใจ และมันจะต้องเปิดเผยนะคะ เขาจะต้องเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรู้ ไม่มีความลับต่อกันนะคะ นั่นแหละคือความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยจริงๆ เมื่อไหร่นะคะ ที่มีอะไรที่รู้สึกว่าปิดบัง หวาดระแวง อันนี้คือสัญญาณที่ไม่ดีอย่างมากๆ และการที่เราได้คุยออนไลน์แล้วก็มาเจอกัน อยากให้เจอกันตัวเป็นๆก่อน แล้วเราจะได้รู้สึกว่าความรู้สึกครั้งแรกที่เราเห็นเขาทั้งรอยยิ้ม ทั้ง สายตาคำพูดนะคะ กริยาเวลาที่เขาพูดเขาแสดงออกเขาเป็นอย่างไรนะคะ ใช่อย่างที่เราเห็นรูปโปรไฟล์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าต่างชาติเขามีทริคในการลองใจเราด้วยนะคะ ในเรื่องของการกระทำคำพูดระยะเวลา หรือทางไกลอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคน นี่คือพลังงานสวยงามมากๆ เพราะฉะนั้นคุณจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนกับคู่แท้ที่รอคอย ทุกคนมากี่ชาติกี่ภพแล้วนะคะ เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถถึงจะห่างกันยังไง เขาก็จะมีแต่คุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ทั้ง แม้จะมีความห่างไกลมีความอึดอัดยังไงก็ตามนะคะ ดูสิว่าตัวตนเขาขึ้นอย่างชัดเจนว่าเขามีทั้งเป็นคนทั้งมีเหตุผล แล้วก็มีอารมณ์โรแมนติกควบคู่กันไป แต่เหตุผลจะเหนือมากๆ เมื่อเขามีความเป็นผู้นำ และเป็นคนที่ตัดคือตัดจบคือจบ พูดว่าชอบก็ชอบ พูดว่าไม่ก็ไม่นะคะ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากๆ คนคนนี้มีเหตุผลชัดเจนในการทำอะไรนะคะ แล้วก็เป็นคนฉลาดหลักแหลมอย่างที่บอกนะคะ The Sun ด้วย เป็นคน พูดจริงทำจริงนะคะ มองอนาคตการไกลมากๆ แล้วเป็นคนที่คิดบวก เป็นคนที่มีพลังงานที่ดีนะคะ มีความคิดต่างคือพลังงานดีมากๆ คุณจะมีความสุขความสมหวังนะคะ อย่างแน่นอนเลย คือพลังงานของไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ สี่ไม้เท้า1ถ้วย The Magician ความสัมพันธ์มันจะค่อยเป็นค่อยไป แล้วมันจะพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าความรู้สึกที่เราเจอกันนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า แม้ว่าห่างกัน แม้ว่าใช้เวลาผ่านพ้นไป ความรู้สึกมันก็จะ เพิ่มขึ้นทุกวัน เริ่มรุนแรงทุกวัน รุนแรงจนกระทั่งเหมือนกับอารมณ์ของความรักมันสุกงอมนะคะ พอความรักสุกงอมปุ๊บ เขาทนไม่ไหวทนไม่ได้ เขาก็ต้องมาขอเราแต่งงาน เพื่อที่จะให้เราไปอยู่ในชีวิตของเขา เพื่อที่เราจะได้มาดูแลซึ่งกันและกัน จนชั่วนิจนิรันดร์นั่นเองนะคะ นี่คือปาฏิหาริย์แห่งแรงอธิษฐานของคู่แท้ที่รอคอยซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นอะไรดีๆนะคะ เพราะว่าพลังงานไพ่สวยมากๆ บางคนอาจจะยังไม่เจอนะคะว่า จะมีจริงหรือนะคะ ปาฏิหาริย์แล้วก็รักแท้เมื่อไหร่ที่คุณเจอวันนั้นจะเป็นวันที่กระทันหันมากๆ แล้วคุณจะไม่เชื่อความรู้สึกและก็ความคิดเลยทีเดียว ความรู้สึกความคิดมันจะตีกันทันที ความรู้สึกมันใช่ ใช่ก็คือใช่อะค่ะ จะไม่ใช่ความคิดของเราว่าใช่นะ ความชอบในความคิดก็คือไม่ใช่ แต่หัวใจเราอะจะตอบได้เลยว่านี่แหละคือคนที่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ <laughs> แป๊บนึงนะคะ Free yourself นะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็แน่นอนนะคะ กลับมา control จิตใจ แล้วก็ความรู้สึกของเราให้ balance แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ อยู่ในพื้นที่มีความสุข ทำอะไรก็มีความสุข มีพลังงานที่ดีนะคะ แล้วก็ attraction ค่ะนะคะ your attraction romantic love by enjoying this moment fully นะคะ คุณจะมีความรักความโรแมนติกนะคะ เป็นแรงดึงดูดแรงปรารถนาซึ่งกันและกัน เพราะว่าเขาจะทำให้คุณได้รู้สึกว่า นี่แหละเขาคือคู่แท้ของคุณนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณห่างกัน คุณก็จะรู้สึกว่า ยิ้มนะคะอยู่คนเดียว นั่นคืออารมณ์ของการตกหลุมรัก แต่เขาก็ต้องเป็นนะคะ ทั้งสองคนจะต้อง ใจตรงกัน แล้วเวลาที่คุณมาเจอกับเขา คุณจะรู้สึกว่า พอเรามาได้สมหวังกันแล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุยกันแล้วคุณจะมีความสุขมากๆ ว่าใจคุณตรงกันมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว แต่แค่รอความเข้าใจรอเรื่องราวให้มันลงตัว แล้วก็ได้ มาเปิดเผยความในใจกันนั่นเองนะคะ Financial and Career Waiting for นะคะ Waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนนะคะ การสร้างครอบครัว การปัจจัยเรื่องการเงินการทำงานหน้าที่การทำงานนั่นก็คือสำคัญ เพราะฉะนั้น เราจะต้องแบบดูแลตัวเองนะคะ พึ่งพาตัวเองได้แล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากๆ สร้างเงินสร้างฐานะของเราให้เวลานั้นวันที่เราได้พบเจอจริงๆ ปัญหาการเงิน มันจะไม่มีมานะคะ เพราะว่าคนนี้อย่างน้อยเขาก็มา support เราและเราก็สามารถดูแล support ซึ่งกันและกันได้นะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ไหนเอาอีกสัก2ใบซิ Heart to Heart Conversation ค่ะ คุณกับเขาสื่อสารกันได้ด้วยหัวใจ เพราะว่าเป็นแรงอธิษฐานของคู่แท้ที่คุณรอคอยซึ่งกันและกันนะคะ มาทุกภพทุกชาตินั่นเอง ฮันนีมูน คุณจะได้ไปฮันนีมูนนะคะ รอบโลกเลยทีเดียวนะคะ หรือคุณจะได้ย้ายแต่งงานแล้วก็ไปฮันนีมูนในทุกที่ที่คุณอยากจะไปด้วยกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นประเทศไทยนะคะ Passion คุณกับเขาจะมี passion มีแรงดึงดูดนะคะ ซึ่งกันและกัน ตั้งแต่ วันที่พบเจอจนกระทั่งชั่วนิจนิรันดร์เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋านะคะ ว่าคุณได้เลขอะไรนะคะ เลข4นะคะ ทุกคนเป็นเลขคู่นะคะ คุณอาจจะเจอเขาเดือน4หรือว่าวันที่4หรือว่าอะไรก็ตาม whatever นะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานเลข4คือเลขคู่ แล้วก็เป็นเลขที่สวยงามเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ใน Random EP ที่ 42 ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ เจอรักแท้จริงๆนะคะ เจอรักแท้คู่แท้ที่เป็นโซเมทจริงๆนะคะ เพื่อที่จะได้มีความสุขมากๆ และคุณจะรู้ว่าวันนั้นเป็นวันที่ มันมีความสุขมากที่สุด และมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้ใครที่ไม่ใช่คู่แท้ของเราเข้ามาทำร้ายจิตใจเราแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นปกป้องแล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้มากนะคะ ปกป้องหัวใจตัวเองนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ Random EP ที่ 42 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ